โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ น้ำมันเครื่องนะ ก็คือ มันถึงรอบเปลี่ยนถ่ายของผมแล้วเหมือนกันก็เลยคิดว่าน่าจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยมันน่าจะเป็นประโยชน์นะ ก็คือว่า หลายๆคนนะครับคิดแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยเราจะใช้น้ำมันเครื่องเบอร์อะไรดีให้มันกับเหมาะสมกับรถของเราอะนะก็คือในที่นี้ที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็จะเป็นพวก 10W 40 อะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับแล้วกันครับว่ามัน มีข้อแตกต่างอะไรกันยังไงนะ ก็คือตัว มันจะมีเลข2ตัวใช่ไหมก็คือเลขด้านหน้าแล้วก็เลขด้านหลัง เลขด้านหน้าก็คือหมายความว่าน้ำมันเครื่องอะครับจะคงความข้นใสของมันได้แบบมันไม่กลายเป็นไขอ่ะกรณีเคยนึกภาพ สมมุติเราซื้อต้มอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นกับข้าวนะต้มจืดพะโล้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับใส่ตู้เย็นไว้ ตื่นเช้ามา มันจะมีไข่เป็นสีขาวๆอยู่ด้านบนอันนั้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นไข น้ำมันเครื่องก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเบอร์ที่เราใช้อะครับมันไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สอดคล้องกับอุณหภูมิที่มันเป็นอยู่ มันก็อาจจะทำให้น้ำมันเครื่องครับเป็นไขแบบนั้นได้เหมือนกันแต่ว่าประเทศเราอะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลมากมายใช้เบอร์อะไรก็ได้แล้วแต่ครับเลขด้านหน้านะ เลขด้านหน้าใช้เบอร์อะไรก็ได้เพราะว่า มันคงไม่ติดลบถึงขนาด20องศาหรือ10องศานอกจากคุณจะแบบอยู่บนดอยอะไรแบบนี้จริงๆ ก็เลยคิดว่าข้างหน้าไม่ค่อยมีผลกับเพื่อนๆเท่าไหร่ ต่อมาเป็นเลขข้างหลังสมมติข้างหน้าเป็น 10W เลขข้างหลังมันจะมีตั้งแต่30 40 50 60 70อันนี้ก็หมายความว่า เลขยิ่งเยอะน้ำมันเครื่องยิ่งหนืดครับ ยิ่งหนืดนี่หมายถึงว่าอะไรก็คือมันข้น นึกภาพน้ำเปล่ากับน้ำมันพืช น้ำเปล่าจะมีความที่แบบเหลวๆเทก็ไหลเลยใช่ไหมแต่ว่าน้ำมันพืชมันจะค่อยๆแบบเขาเรียกว่าเหนียวๆหน่อยอะไรประมาณนั้นเลขยิ่งเยอะก็คือยิ่งเหนียวยิ่งหนืดประมาณนั้นเลยครับอาจจะเอาอธิบายเข้าใจง่ายๆแล้วก็มันมีผลต่างกันยังไง อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเข้าใจส่วนตัวนะผมไม่รู้ว่า ทางที่อื่นเขาคิดยังไงกันแต่ว่าส่วนตัวของผมอะรถผมเองก็เลขไมล์เยอะละพอสมควร ผมก็เลยเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มันแบบเบอร์50ขึ้นไป แต่ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็เป็นเบอร์50นะก็คือราคาประหยัดหน่อยผมใช้ตอนนี้ก็คือสลับมาหลายๆรุ่นครับลองทุกรุ่นให้มันรู้ว่า feel มันเป็นยังไงนะโอเค ที่ผมเคยใช้มาก็จะมีเบอร์50ก็คือจะมี Valvoline VR1 ตัวเบอร์50นะครับแล้วก็ Amsoil นะครับ เบอร์50เหมือนกัน แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเบอร์40เบอร์70ประปรายกันไปก็คือจะมีอิเดมิสึบ้างน้ำมันปาเกโลบ้างแล้วก็ โมตุน 7001 อะไรเงี้ยครับแต่ 7001 นั้นน่าจะเป็นเบอร์70มั้งครับผมจำผิด60หรือ70นี่แหละ ก็คือ เราลองนึกภาพครับถ้าเอายกตัวอย่างนี้กัน ขวด เครื่องดื่มสักอย่างหนึ่งเป็นฝามันกับขวดมันนะ ก็คือ <coughs> อันเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเสื้อสูบแล้วกันนี่เป็นลูกสูบแล้วกัน มันจะมีระหว่างที่ลูกสูบมันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ใช่ไหมถ้ารถใหม่ มันก็จะเหมือนกับว่า มันสนิทกันก็คือ นะครับมันจะปิดแน่นมันคือมันสนิทกันมันจะไม่มีร่องคือมันยังไม่สึกหรอมากอ่ะมันยังไม่มีร่องอะไร ถ้าเราใส่น้ำเปล่าเข้าไปเทียบน้ำเปล่าก็เป็นน้ำมันเครื่องสมมุติว่าเบอร์30แล้วกันแบบไหลๆเหลวๆเลยใส่น้ำเปล่าเข้าไปแล้วสมมติเครื่องเราสึกหรอแล้วเครื่องเราสึกหรอก็คือแบบว่าเหล็กมันหายไปพักใหญ่แล้วครับสมมติว่าเราคว่ำ เราปิดไม่สนิทก็คือมันสึกหรอเนาะ เราคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ใช่ น้ำมันเครื่องมันก็จะไหลออกใช่ไหม อ่ะ ก็คือนั่นแหละครับ น้ำมันเครื่องยิ่งหนืด มันก็ยิ่งจะเพิ่มอัตราแรงอัด ความรู้ชุดนี้เป็นของผมเองนะไม่เกี่ยวกับที่อื่นไม่ต้องไปอ้างอิงใครเดี๋ยวมันเกิดดราม่านะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าน้ำมันเครื่องมันหนืดก็เหมือนกับคุณเอา อะไรอะเหนียวเหนียวข้นๆนมข้นก็แล้วกันสมมติเบอร์70เป็นนมข้นกับน้ำเปล่าเทียบกัน ฝาปิดขนาดเท่ากันให้มันหลวมๆหน่อย แล้วก็เทมันลงมาฟึบ คุณคิดว่าระหว่างน้ำเปล่าที่มีความข้นน้อย กับนมข้นหวานที่มีความข้นสูงอะไรมันจะออกมาก่อนกันครับ ใช่มันก็ต้องเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมเพราะว่า น้ำเปล่าครับมันสามารถเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปตามซอกที่มันแบบเล็กๆได้ก็เหมือนกับเครื่องยนต์ที่มันสึกหรอไปแล้วอ่ะ ประมาณนั้นเลยเข้าใจตรงกันประมาณนั้น แล้วก็ <coughs> ต่อมา จะเป็นเรื่องของ ระยะเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องบางยี่ห้อเขาก็เคลมมาให้นะครับว่า 4,000 5,000 โลหรือ 10,000 โลอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวผมนะที่แบบ เฮ้ย 10,000 โลเลยวะอะไรเงี้ยถึงน้ำมันเครื่องเจ้าของแบรนด์เขาจะเคลมมาว่าสมมุติว่า 5,000 อ่ะ 5,000 ก็แล้วกัน ผมใช้VR1 เนี่ย 3,000 โลผมใช้ตัวแอมซอยก็ 3,000 4,000 โลเหมือนกันก็เปลี่ยน แต่ที่ผมใช้นานหน่อยก็จะเป็นตัว Idemitsu ผมเคยใช้ของรุ่นพี่ผมเขา ขายให้ผมนะผมก็มาใช้ลองใช้ดูเบอร์ 40 นะครับแต่ว่าตัว Idemitsu มันจะมีการผสมสารอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า PAO มันจะเป็นสารที่ทำให้เราสามารถใช้น้ำมันเครื่องได้นานขึ้น รุ่นพี่ผมเขาบอกว่า Idemitsu เขาเคลมมา 10,000 โลนะแต่ว่าผมเองก็ใช้แค่ 6,000 โลแล้วก็เปลี่ยนเพราะว่า ไม่สบายใจ <laughs> โอเคไม่สบายใจประมาณนั้นเลย ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็น น้ำมันเครื่องเกรดแบบ racing อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างอะไรเดียว ที่เขาใช้กันบ่อยๆแพงๆก็จะเป็นโมตุน 7001 ใช่ไหม ผมเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าผมซื้อมาเปลี่ยนเองนะตกอยู่ประมาณลิตรละ500กว่าบาทแต่ถ้าไปเปลี่ยนร้านก็ได้เห็นหลัก700แน่นอนครับน้ำมันโมตุนนะลิตรหนึ่งก็3ลิตรก็ตกประมาณ 1,500 รวมกองก็อยู่เกือบ 2,000 ถ้าทำเองถ้าไปเปลี่ยนร้านก็ประมาณ 2,500 หรือ 3,000 ประมาณนี้ครับ ก็ มันก็นะครับถ้ามันไม่มีส่วนผสมของไอสิ่งที่ผมบอกมาก่อนนะเนี่ย PAO อ่ะมันก็อาจจะใช้งานได้น้อยลงแต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับการแข่งหรืออะไรแบบเนี้ยที่ใช้รอบสูงๆมากๆเพราะว่ามันทำมาแบบนั้นนะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เถียงกันว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยดีกว่าน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์น้ำมันเครื่องธรรมดาอะไรเงี้ย อันเนี้ยครับมันอยู่ที่มาตรฐานนะซึ่งคลิปนี้ผมจะยังไม่เจาะลึกแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากๆตัวมาตรฐานน้ำมันเครื่องครับ ก็คือเอาง่ายๆถ้าเพื่อนๆมีเขาเรียกว่าอะไรอะ book manual ของรถของเพื่อนๆน่ะก็เอามาดูเปิดดูเลยว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่องเรามันควรจะมีมาตรฐาน JASO MA1 MA2 อะไรเงี้ยครับก็ดูแล้วก็ ใช้ตามที่มันมีมันบอกมาไม่ควรใช้ต่ำกว่านั้นนะอันนี้ย้ำเลยว่าไม่ควรใช้ต่ำกว่านั้นเพราะว่า วิศวกรเขาคงต้องเก่งมากๆอ่ะคือเขาออกแบบอะไรมาขนาดนั้นได้แล้วก็อย่าไปรั้นเลยครับอย่าไปรั้นเลย <laughs> โอเค ส่วนตัวผมก็ เดี๋ยวเปลี่ยนรอบนี้ผมก็คงจะหาน้ำมันเครื่องรุ่นอื่นมาลองนะเพราะว่าอยากรู้ว่า feel เป็นไงแต่น้ำมันเครื่องรีวิวแต่ละประเภทเดี๋ยวค่อยไว้กันว่ากันทีหลังแล้วกันเพราะว่า มันจะ เยอะมันจะนาน feeling มันจะเยอะจะนานหน่อย นะคราวนี้ก็พอดีมี ใช้คำว่า FC ได้ไหมโอ้โหดีใจมี FC ทักมา ก็เขาถามว่าผมควรใช้น้ำมันเครื่องเบอร์อะไรดีอย่างนี้ ผมใช้น้ำมันเครื่องเบอร์อะไรดียี่ห้อไหนดี ผมก็เป็นเฮ้ยเฮียกูจะตอบแม่งเขายังไงดีวะ เพราะว่าส่วนตัวผมอะคือกูเปลี่ยนไปทั่วไงกูแบบเอ้ยอันเนี้ยแม่งก็อยากลองใช้อันนู้นก็อยากลองใช้ก็เหมือนยางครับ ก็เปลี่ยนยางไปหลายยี่ห้อนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบว่าโอเค ยี่ห้อนี้มันใช้ดีก็เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ไปลองใช้ยี่ห้อใหม่ถ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนก็จำไว้กูจะไม่ใช้ยี่ห้อนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยก็จะแนะนำคนอื่นว่าไม่ควรใช้ยี่ห้อนี้อะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ ก็ส่วนตัวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับครั้งหนึ่งตกอยู่ประมาณ3 ลิตรก็ 1,500 กลมๆรวมกองก็ อีก 200-300 ครั้งหนึ่งไม่น่าจะเกิน 2,000 ผมทำเองหมดเลยนะผมซื้อไอ ตัวไขอ่ะแล้วก็บล็อก64 65 มิลนะครับผมจำไม่ผิดมาทำเองครับแล้วก็อ่างรองผมก็ใช้เป็นกระมัง20 บาท ใช้ยาวๆครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองคิดดูว่า เฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราใช้งานทุกวันประจำเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเครื่องที่มันแบบ เกรดดีมากแพงมากอะไรเงี้ยแค่ใช้งานแบบว่าเรียกว่าอะไรรอบต่ำๆขี่แบบ80 90 100อย่างเงี้ยใช้งานทุกวันก็คุ้มกว่า จริงไหมเพราะว่าเงินเราครับสมมุติเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งทุกแบบ 2-3 เดือนเปลี่ยนทีเดือนละ 1,000 2,000เงี้ยเดือน 2,000 ก็แบบมันก็เปลืองใช้เหตุใช่ไหมแล้วยิ่งค่าน้ำมันแม่งก็ยิ่งแพงอยู่แล้วจะไปเสียน้ำมันเครื่องแพงอีกก็ ชั่งใจดูครับ แต่ส่วนตัวผมใช้รถมามันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมจนถึงตอนนี้ ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดอื่นๆอะไรก็เมนไว้นะครับ ถ้ามีเวลาหรือถ้าขยันก็จะมาทำคลิปให้ดู คลิปนี้ก็จะตัดแบบเนี้ยแหละ ไม่ตัดไม่อะไรแล้วลงไปเลย อ่ะเอาให้ดูแบบนี้กัน โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย